ได้อยู่ห้องเช่าเรียกว่ารูหนูด้วย
ตอนนี้เราอยู่ห้องหรูเขาก็เลยมาฟ้องเรา รู้สึกยังไงกับลูก
จ้า
ก็เป็นอย่างที่เราโพสต์ไปอะไรเงี้ยเอาจริงๆทั้งหมดทั้งมวลมันก็เราก็น้อยใจด้วยแหละด้วยความที่รู้สึกว่า ความจริงมันก็คือความจริงแต่ว่าเราแค่รอเวลาที่จะ ออกมาพูดเท่านั้นเอง
แสดงว่าในใจของอิงฟ้ามันยังมีความในใจอีกตั้งเยอะแยะที่อยากจะพูด
มันก็มีเยอะเพราะว่าด้วยเนื้อความที่เราอ่านมันมีเยอะที่มันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริง
ค่ะ
อย่าง10 ข้อที่เขาโพสต์มาเรารู้สึกยังไงบ้าง ที่เป็นข้อ
ก็ไม่รู้ว่าเขาทำไมเขาถึงออกมาโพสต์แบบนั้นน่ะนะคะเพราะว่ามันก็มีทั้งอย่างที่หนูบอกมันมีทั้งที่โอเคมันมีข้อที่เป็นจริงก็มีแล้วก็ข้อที่มันไม่ได้แบบเป็นจริงก็มีแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือเดี๋ยวหนูรอทางกระบวนการกฎหมายที่เราจะออกมาชี้แจงให้แบบชัดเจนทีเดียวเลยดีกว่า
อืม เจอ
ในวันที่ย้อนกลับไปที่เขาดูแลเราอ่ะเขาดูแลเราดีแค่ไหนหรือว่าดูแลเรายังไงบ้าง ที่เราจำได้
มันก็มีช่วงที่ดีค่ะหนูก็เคยสัมภาษณ์มาตั้งแต่แรกๆเลยว่าจริงๆเขาเป็นคนมีพระคุณกับหนูคนหนึ่งซึ่งที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยออกมาพูดเลยในเรื่อง
อืม
อืม
ว่าแบบเราเจออะไรมาบ้างเราอะไรยังไงเงี้ยก็ไม่เคยพูดเพราะเรารู้สึกว่าในส่วนที่ดีก็มีอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราอาจจะด้วยเราโตแล้วด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่อยากที่จะ อยากจะทำร้ายใครอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าสิ่งที่อิงฟ้าเคยมาพูดก่อนหน้านี้ทำให้เขาเกิดความเสียหายความไม่น่าเชื่อถือของบริษัทเขาอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวรอดูดีกว่าค่ะ
ครับกว่าจะโพสต์ตัดสินใจนานไหมอิงฟ้าจะรวบรวม
หนูว่าเหรอคะ
สิ่งที่เราอยาก
อืม
จะพูดอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะไม่นานเพราะว่าณตอนนี้ไม่ใช่แค่หนูคนเดียวที่กำลังใช่แล้วก็ตอนนี้ปล่อยให้เป็นเรื่องของทนายที่จะมาจัดการดูแลตรงนี้อะค่ะทุกอย่างเราก็ต้องรอบคอบให้ดีที่สุด
ครับที่โดน
เออ1,200 ล้านนี่มันหนักใจแค่ไหน
มันเยอะไปไหมสำหรับที่เรามอง
มันเยอะไปสำหรับ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอะ
ก็ มันก็เยอะนะเอาจริงๆมันก็เยอะมากเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าในความเป็นจริงแบบมูลค่าที่มันเกิดขึ้นกับเราอะจริงๆมันอาจจะแบบไม่ขนาดนั้น
แต่เรารู้สึกไงบ้างว่าอยู่ดีเขาให้มูลค่าเราขนาดนี้เลย
โห นึกว่า <laughs> นึกว่าระดับโลกนะนี่
เออ
ก็ตามนั้นค่ะแต่เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วในความเป็นจริงอะว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
ครับ
ที่ว่า 1,200 ล้านนี่เขาวัดจากอะไรอะคะ
พอ
อันนี้หนูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาวัดจากอะไร
เขาเห็นเราแบบว่าพรีเซนเตอร์เยอะงานเยอะอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเขาก็เลยแบบรวบตึงทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้ก็ไม่ทราบต้อง
พอเจอเรื่องแบบนี้มันกระทบกับการทำงานเราไหมครับ
ก็มีนะคะคือจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะขึ้นลงขึ้นศาลไม่ได้อยากจะมีคดีอะไรติดตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แอบมีแบบ
อืม
มีนิดนึงที่มันแบบ ตะขิดตะขวงใจเราอะไรเงี้ยก็มีบ้าง
อืม
กับเรื่องราวนี้มันทำให้เราเสียน้ำตาบ้างไหมอะ เพราะ
ไม่
คนจะมองว่ามันเหมือนผู้ใหญ่รังแกเด็ก
ได้เสียน้ำตานะคะเพราะว่ามันไม่ได้เสียใจเชิงแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่บางทีแบบมันจะบางทีเราไปเจอข้อความให้กำลังใจจาก หลายๆหลายๆแพลตฟอร์มเวลาเราเข้าไปดูช่องทางต่างๆที่คนให้กำลังใจเราเนี้ยก็จะมีแบบน้ำตาซึมบ้าง
ครับ
อิงฟ้ากลัวไหมว่าเขาจะมีเรื่องอื่นมานำเสนอในทุกวันอีก
ก็ไม่กลัวนะเพราะว่าจริงๆหนูบริสุทธิ์ใจมาก
อืม
เพราะว่าเรายืนอยู่ตรงเนี้ยมันก็อย่างที่บอกมันคือจุดที่แบบสว่างมากอะ ใช่ก็คือ ความจริงมันก็คือความจริงแล้วเราก็เชื่อว่าเราก็ไม่เคยที่จะไปทำร้ายใครหรือว่าทำอะไรที่มันแบบผิดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างเพื่อนที่ร่วมชะตากรรมมาด้วยกันที่อยู่ในค่ายอ่ะเขาให้กำลังใจยังไงหรือว่าเขาคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
เขาก็ให้กำลังใจเราเพราะเขาก็รู้ว่าหนูก็ยังเด็กอะไรเงี้ยจริงๆหนูไม่ควรจะต้องมาเจอเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็ให้กำลังใจว่าตัวเขาเขาก็ผ่านมาแล้วแล้วเราก็สู้กันเต็มที่เขาก็พร้อมที่จะสู้เป็นแบบเคียงข้างเราเหมือนกัน
คิดว่าการพูดคุยจะ
อันนี้ยังรวบรวมหลักฐานอยู่ไหมครับหรือว่ากำลังทำอยู่ใช่ไหม
ด้วย ใช่ค่ะ
อืม
คิดว่าการพูดคุยจะหาทางออกให้กับเรื่องนี้ได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
คิดว่าการพูดคุยเจรจากันด้วยดีอย่างเงี้ยค่ะจะหาทางออกกับเรื่องนี้ได้ไหมคะ
ไกลเกลี่ย
อันนี้ก็ตอบไม่ได้ค่ะต้องรอดูทางทนายเพราะว่าตรงนี้หนูก็ยังตอบอะไรมากไม่ได้เพราะว่าส่วนใหญ่คือณตอนนี้หน้าที่ในการดูแลตรงนี้ก็คืออยู่ที่ผู้ใหญ่แล้วก็ทางทนาย
คือต้องไปคุยกันที่ศาลเลยใช่ไหมครับณตอนนี้
ใช่ น่าจะใช่
อิงฟ้าพร้อมไกล่เกลี่ยทุกอย่าง
อย่างพี่ณวัฒน์ อย่างพี่ณวัฒน์เขามีความพร้อมขนาดไหนกับตรงนี้เพราะว่าเขา
กับ
กับเรื่องนี้ที่จะช่วยเรา
การสู้กับการสู้ไปกับอิงฟ้า
เขาก็พร้อมค่ะจริงๆเขาก็ให้กำลังใจหนูตลอดว่าเฮ้ยไม่ต้องคิดมากนะอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันถูกต้องหรืออะไรที่มันไม่ถูกต้องเหมาะสมไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยทุกทางผู้ใหญ่หลายๆคนพร้อมที่จะช่วยเหลือเรา
อืม
ครับ
อยู่แล้ว
ทางพี่ณวัฒน์กับทางทนายได้พูดคุยถึงเรื่องตัวเลขไหมครับว่าแบบจะให้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยให้ฝั่งนู้นอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะ
อ๋อยังใช่ไหมครับ
มีแนวโน้มที่เราต้องจ่ายไหม
มีแนวโน้มที่เราต้องจ่ายไหมครับในสิ่งที่เขาเรียกร้องมา
อันนี้มันตอบไม่ได้อ่ะมันตอบไม่ได้มันต้องรอคุยกัน
เออ
เออเออเออ
ค่ะเพราะว่า
ครับ
ไปเจอกันวันไหนคะอิงฟ้า
อันนี้หนูยังไม่ทราบเหมือนกันต้องรอ
แสดงว่าถ้าจ่ายก็ต้องจ่ายตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นถ้าตามเข้าความรู้สึกของเราแล้ว
ตอบยากเดี๋ยวเรารอดูดีกว่า
ค่ะ
มันมีคุยนอกรอบบ้างไหมครับอิงฟ้ากับ
ไม่มีค่ะ
กับทางนู้นไม่มีเลย
ทางคู่กรณีอ่ะ
ไม่มีค่ะ
อย่างที่เขาบอกว่าในเอกสารไม่ได้มีเกี่ยวกับการประกวดนางงามอันนี้จะใช้เรื่องนี้มางัดด้วยไหมคะ
อันนี้ตอบไม่ได้เดี๋ยวว่าเนื้อหาทั้งหมดทั้งมวลเราจะต้องรอทางผู้ใหญ่มาพูดดีกว่า
ครับ คุณแม่เราว่ายังไงบ้างครับ
ก็เครียดค่ะด้วย
อืม
แล้วคุณแม่ป่วยอยู่แล้ว
ป่วยอยู่แล้วก็เป็นหลายโรคด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เครียด
เออ
ฟ้าบอกแม่ว่ายังไงบ้าง
คือ ก็บอกเขาว่าเรา แม่ก็รู้อยู่แล้วว่าเราแบบ ในช่วงโมเมนต์ที่เราอยู่ตรงนั้นมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวเลยแล้วก็เอาความจริงเข้าสู้อยู่แล้ว
หนูตอบแม่ไหมว่าเราต้องผ่ กับเรื่องนี้ไปได้
ผ่านตรงนี้ไปให้ได้
บอกค่ะแต่ว่าเขาก็ยังแอบเป็นห่วงเราอยู่ดี ก็ยัง
อย่างมันมีข้อหนึ่งที่เขาโพสต์เกี่ยวกับครอบครัวของเราที่ว่าแม่ไปยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยอิงฟ้าได้อ่านไหม มันรู้สึกเหมือนเป็นการทวงบุญคุณยังไงไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้อ่านค่ะได้อ่าน
รู้สึกยังไงบ้างคะกับข้อความนี้
รู้สึกไงบ้าง
มันก็คือความจริงนะมันก็มีความจริงอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยในช่วงก็อย่างที่บอกว่าช่วงที่เรา ช่วงที่เขามีบุญคุณกับเราอะมันก็มี แต่ว่า ก็ไม่ทราบจุดประสงค์ในการที่เขาออกมาโพสต์ต่างๆแต่ก็เชื่อว่าคนที่ได้ดูหรือติดตามข่าวนี้ก็จะรู้อยู่แล้วว่ามัน
ฟ้าแล้วมันพอมันกระทบกระเทือนจิตใจอย่างเงี้ยมันจะส่งผลกับการที่หนูจะต้องไปประกวดเดือนตุลาไหมอะ
ต้องไปประกวด
อ๋อ
ลูก
คือจริงๆเนี่ยแบบ ในแต่ละวันจะมีเรื่องให้
ให้มันปวดหั
ให้
<laughs>
ว
เคลียร์
ต้องคิดอยู่ตลอดเรื่อยๆด้วยงานด้วยแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะต้องไปอินโดอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีบ้างที่เรารู้สึกว่ามันจะทำให้เราเสียเวลาไหมกับการที่เราจะต้องเตรียมตัวไปอะไรเงี้ยเพราะว่านี้ก็สำคัญมากๆสำคัญมากๆ
เออ
เราจะผ่าน
สำหรับเรา เรื่องไหนคะ
เรื่องที่โดนฟ้อง
อ๋อไม่ได้เสียน้ำตาเพราะเขานะแต่ว่าเสียน้ำตาแบบ
อืม เครียด
อะไรต้องมาเกิดกับเรา
เวลาเราเจอข้อความให้กำลังใจมากกว่า
อืม
จะมีการฟ้องกลับไหมคะ
ต้องพึ่ง
เดี๋ยวรอดูค่ะ
เอ้ย
ฟ้าเจอคดีหนักเข้าไปขนาดนี้เราต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมลูก
ไม่ หนูเชื่อว่าแต่ก็เชื่อว่าก็คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะ
เห็นว่านอกจากแฟนคลับก็แบบ
แล้ว
คู่จิ้นเราอย่างชาล็อตนี้ก็ให้กำลังใจไม่ห่างเลยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อน้องเขาก็ให้กำลังใจคือส่วนใหญ่ไม่ใช่แค่ชาล็อตคือน้องๆทุกคน top 10 มิสแกรนด์ก็คือเราแบบอยู่กันเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยน้องก็จะแบบเฮ้ยพี่ฟ้าสู้ๆนะแล้วก็ส่วนใหญ่จะห่วงเรื่องที่เราจะไปอินโดมากกว่าว่ากลัวแบบเราจะเครียดอะไรอย่างเงี้ย
ครับคิดว่าเรื่องนี้มันจะเคลียร์ทันก่อนไปไหมหรือว่ายากจะยากน่าจะนาน
ต้องรอดูอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้
อะไรคือสิ่งที่หนักใจที่สุดในตอนนี้นะวินาทีเนี้ยสำหรับเรา
ที่เรารู้สึกว่ามันกังวล อยู่ในจิตใจ
ณตอนนี้เหรอคะอันดับแรกก็น่าจะห่วงแม่มากกว่าเพราะว่าเขาก็เครียดเราต่อให้เราพูดว่ามันแบบไม่มีอะไรหรือว่าสบายอยู่แล้วเขาก็ยังเครียดอยู่ดีห่วงสุขภาพเขาว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้อยู่เดือนนึง
เขาคือเจ็บจากเรา
อืม
อะไรเงี้ยก็จะไกลกันก็จะห่วงแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือเหมือนแบบเราก็เกรงใจ องค์กรเกรงใจบอสด้วยที่จะต้องแบบมาช่วยเราตรงนี้เกรงใจผู้ใหญ่หลายๆท่าน
อืม
ใช่มันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบเราเกรงใจแล้วก็เป็นห่วงคนข้างหลังมากกว่า
พี่ณวัฒน์โดนไปด้วยป่ะฟ้า
อันนี้ไม่ทราบต้องรอดู
อย่า <laughs>
อาจารย์
เรื่องนี้จะมีผลกับงานต่างๆลูกค้าต่างๆที่ติดต่อมาหรือว่าติดต่อไปแล้วบ้างไหมคะ
ไม่กระทบเนาะ
ไม่เลยลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือให้กำลังใจด้วยซ้ำ
เข้าใจ
อ่า
ว่าแบบเฮ้ย สู้สู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยใช่
อันนี้พี่ถามเรื่องนึงเรื่องชุดที่ปล่อยออกมาแล้วจาก official
ชุดว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำมันจึ้งมากมันรับมาก
มันจึ้งมาก
แล้วมันเว้าสูง
ของหนูใช่ไหม
เออ
มันสักมาก
แค่ชุดว่ายน้ำก็ขึ้นโพลแล้วค่ะ
เออ
จริงๆเดี๋ยวจะมีอีกค่ะเดี๋ยวมีปล่อ้
โอ
อ๋ออันนี้
ยอันนี้แค่น้ำจิ้มใช่ใช่เดี๋ยวจะมีได้
อันนี้เป็นสับขาหลอกเหรอ อ๋อ
ถ่าย portrait ครั้งใหญ่อีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวได้รอดู
อ๋อ
จริงๆมันกดดันมันนะวันนี้เพราะมันรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูประสบความสำเร็จไปหมด สำหรับเรา
ก็ยิ่งสูงยิ่งหนาวค่ะ
เออ
ยิ่งสูงยิ่งหนาวจริงๆเพราะว่าเหมือนพอเราจากคนธรรมดาคนหนึ่งที่จะทำอะไรก็ได้หรือว่าแบบ ไปไหนก็ได้เลยนะตอนนี้ก็คือหลายๆอย่างมันก็ต้องแลกกับหนึ่งความเป็นส่วนตัวบ้างหรือว่า งานต่างๆแล้วก็เวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบ้างนิดนึง
มันกดดันมากับการที่ต้องไปประกวดแล้วทุกคนคาดหวังว่าต้องชนะต้องชนะเนี่ยสำหรับเรา
ก็ถ้าบอกไม่กดดันเลยก็คงเป็นไปไม่ได้หนูว่ามันก็จะมีนิดนึงเพราะเราเป็นตัวแทนของคนไทยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะทำมันด้วยแบบความสุขแบบพยายามจะไม่เครียดกับมันอะไรเงี้ยใช้แบบเก็บเกี่ยวช่วงณเวลานั้นให้ดีที่สุด
มงทอง มงทองมงแรกแบบว่าจะมีมาฝากแฟนๆไหม
มงทองมงแรกกดดันแล้ว
อันนี้กดดันแล้วเนี่ย
กดดันน้องนะเนี่ย
ก็จะเอามาเอากลับบ้านให้ได้ค่ะจะเอา
เอ
เออ
กลับบ้านให้ได้
้ย
ไม่เป็นการเฉลิมฉลอง10 ปีเนาะ
สู้เต็มที่เหมือนกัน สู้เต็มที่เหมือนกันค่ะ
เห็นว่าตอนแรกนอกจากลุคนี้แล้วก็ต้องห้ามพูดภาษาต้องพูดภาษาอังกฤษตลอดเวลาด้วย
อ๋อใช่ก็ในช่วงนี้ก็มีแบบบ้างที่เราฝึกอะไรเงี้ยแต่ว่า
เทรน
เดือนหน้าก็คือจะเป็นการ train ที่หนักหนักจริงๆ
คือเดือนหน้าก็จะอาจจะเห็นงานน้อยลงเหรอครับหรือว่าไง
หนูว่างานมันก็จะยังคงมีอยู่เพราะว่าเราก็ต้องเคลียร์สะสางก่อนที่เราจะไม่อยู่1 เดือนก็จะมีบ้าง
อ่า
อ๋อ
ที่จะต้องแบบออกอีเวนต์แต่ว่าในทุกอย่างอาจจะเป็นแบบอย่างเรื่องภาษาเราจะเรียนออนไลน์ใช่เป็นการเรียนกับครูแบบออนไลน์อะไรเงี้ยช่วงเวลาเช้ากลางวันแล้วก็เย็นแต่ว่าในเรื่องการเดินก็คือเขาจะมีแถบตารางไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะต้องไปเรียน ช่วงเวลาไหน
เห็นว่าบอสบอกว่าถ้าเจอเราให้พูดแต่ภาษาอังกฤษห้ามพูดภาษาไทย
ก็มีเขาก็โดนหักหลายบาทแล้วนะบอกว่า <laughs> นี่
เอาเหรอ
อ๋อเหรอ
ก็แบบภาษาไทยก็ดูเหมือนกัน
เอามีหักเงินด้วยเหรอ
ล้อเล่น ก็เป็นการเหมือนแบบแซวเล่นกันแบบเขาก็ไม่อยากให้เราเครียดอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออเออ อ่า